น้องไปว่างไหมซะก่อนบ่มีแบ่เห็ดป่ะ
Nu har vi varit i Norrland och plockat bär.
พี่อ้อย ข่อยมาอันก่อนเจ้าเด้อพาพี่สอนมาเก็บจักเพิ่นสิได้จักกิโล พาแม่ใหญ่สอนเรามาเก็บแบ่
อ่า
ลากกับไปตักตักของเราได้ แต่อีสันก็มาย่างเห็นอ้าวกับเพิ่นไผบ่เห็น
จักตากจักไหนสิ
ตักตักแบบใดข่อยก็มาเล็มไม่ได้อยากเมื่อ ตักตักแบบใดบ่งก็แบอาซาดอยู่ฮะบ่มีเห็น ยอม
แอลตัวเมื่อบ้าน
แต่เมื่อเฮือน
โอ้
เราต้องตัก ตักอีก ตักอีกจักหน่อย
บ่สั่นไรเมื่อโกเทนเบิร์กบ่ โอ้เมื่อยขนาด
เฮาก่อนเฮาสิเข้าป่าเฮาก็ฮ้องเสียงดังๆอ้าวอ้าว บ่มีแบ่พี่น้องเอ้ยมาในเห็นแต่กก แบ่
Ja, men då åker vi någon annanstans då.
อ๋อ ไปไปว่างไม้บัดนี้
Ja.
พี่น้องไปว่างไม้ซะก่อนบ่มีแบ่เห็ดป่ะ
Nu har vi varit i Norrland och plockat bär.
มีแต่กกแบ่ อับอายขายหน้า พี่อ้อย ข่อยมาอันก่อนเจ้าเด้อพาพี่สอนมาเก็บจักเพิ่นสิได้จักกิโล ระวังอันปาก <laughs> ได้โลนึงกับยังอันถือว่าโอแล้วนะเนี่ย
มันบ่ดกเลย
มันจะเป็นแบบนี้ แล้วเฮากะ ผ่านดำหน้า นี่เด่น อาจจะได้กิโลนึง ถ้าถ้าอยู่อันอยู่เฮือนกะมาเก็บกิน ได้กิโลสองกิโลก็โอเคกับพี่ใส่แข็งไว้ มันเก็บขายไว้ได้หรอกนะ มันน้อยแท้
บลูเบอรี่ป่านี่มันหน่วยน้อยมันบ่หน่วยใหญ่นะ เนี่ยจะมีอยู่ส่ำเนี่ยมันบ่ดก หมากแดงๆเนี่ยจ้ะเขาเอิ้นว่าหั่นล่อนเนาะ เอาไปเฮ็ดแยมเอาไปใส่พายไปล่ะจ้ะแซ่บขนาดเดะนี่ นี่จ้ะต้นมัน ก็สิมีประปราย ปนเปกันไปกับพวกต้นบลูเบอร์รี่ อันนี้ก็หมากลิงง่อน
แล้วก็เอาไปเฮ็ดพายแล้วก็เอาไปเฮ็ดเอ่อ ถ้าไผ่หมักเค้กอะ
เชอรี่ว่าเก็บบลูเบอรี่บ่เก่ง บอกว่าให้เมื่อโกเทนเบิร์กไปโหลดว่าสั่น เมื่อโกเทนเบิร์กไปเลย เออ มาได้อยู่ แต่ห้ามเขาป่าเพราะเขาหนหวย เออ โอ้เบื่อขนาดเขาวะ บ่อดทน อันนี้เขาจะห้องฮั่นล่อน ส่วนอันนี้เอิ้นลิงงอน สุดท้ายนี่ก็บลูเบอรี่เนาะค่ะเนาะ มันสิรวมอยู่ในป่าเดียวกันจ้ะ ลิงงอน แบบนี้ พู้นจ้ะเจ้าแม่บลูเบอรี่เทิงๆพู้นนะ
ต้องพี่น้องเด้อถ้าเจ้าแม่ตักแบนว้ายไวขนาด ตะกี้การพี่อ้อยแล้วพี่อ้อยก็ไว
ได้กี่กิโลละอ้วน Hur många kilogram ungefär?
Det här?
ประมาณ
Ja.
Jag vet inte. Fem kilo.
Ja, ungefär.
ห้ากิโลกรัม
Ska jag ta den eller?
อ่ะ du kan ta med den.
เราคันพอเด่น
Ska ni ha den hinken, den stora? Ska jag ta den lilla?
Ja, vi, vi nej, vi ska ha.
มีทอเด่น เออ
Ah, vi tar det tillbaka hem
Okej.
själv.
Promenerar ni hem, jag kör hem.
โชคดีค่ะ
โชคดี
Tjocktika. Kom jag lappan för ni.
ฮะ
Ja.
ไม่ไหวแล้ว
Kunjami Shokti.
แม่ใหญ่สอนเรามาเก็บแบ
อ่า
ลากกับไปตักตักของเราได้ แต่อีสันก็มาย่างเห็น อ้าวกับเพื่อนไผ่บ่เห็นแบ
จักตากจากไหนสิ
คือตักตักแบบใดค่อยกับมาเล็มไม่ได้อยากเมื่อ ตักตักแบบใดบ่ก็แบอาซาดอยู่ฮะ บ่มีเห็น ยอม
แอลตัวเมื่อบ้าน
แต่เพื่อน
โอ้
เราต้องตัก ตักอีก ตักอีกจักหน่อย
บสันไลเมื่อโกเทนเบิร์กบ่ โอ้เมื่อยขนาด
ลูกใหญ่ๆเขาก็เลือกเอาเขาก็จับแบบนี้ขึ้นมาเนาะจับโกมันขึ้นมานะคะก็พูดแบบนี้ มันก็ติดลิงงอนมากะ ก็บ่เป็นหยัง อันนี้ก็เก็บ จักมีไว้ในฟิต สักสองสามโลก็โอเคเอาไว้เห็ดพายกิน โอ้ยเยอะผู้ยังยังยังไม่ได้ลงไปอีกนะคะมันใกล้ถนนพร้อมแล้วมันบ่เป็นตายาน
แนวย้านนี่เพิ่นว่าคือหมีเนาะ บอกวิธีไล่หมีดูล่ะน้องบัดนี้เฮ็ดจั่งใดไล่หมี
เข้ากาเข้ามาเนาะเฮาก่อนเฮาสิเข้าป่าเฮากะฮ้องเสียงดังๆอ้าวอ้าวจังซี่แล้วก็ตีนั่นตีนี่ตี ตีหิ้ง
ตีกับกูกระทังไปบ่
ตีกระคุกกระขังให้มันอันฮู้ว่าคนอันมนุษย์มา มาแล้ว มันก็จะได้ไปอัน บ่ต้องมากวน
คันมีผู้เพิ่นอยากมาเก็บบลูเบอร์รี่อยู่ประเทศสวีเดนมีคำแนะนำจั่งใดบาดนี้น้อง
โอ้ย ก็เบิ่งเอานี่ละคะ ก็ไปติดต่อกรมเอ่อบริษัท
อ๋อ
จัดหางาน
กรมกรมจัดหางานบ่
เออกรมจัดหางาน
มันเมื่อยบ่บัดนี้มาเฮ็ดจั่งซี้
มันก็เมื่อยได้อค่ะเด้อ อย่างน้อยๆเขาต้องทำได้ประมาณ ร้อยกว่าโล
บ่ตายคืนบ่มื้อละร้อยกิโล
ว้ายจักในใดล่ะ อันนี้บ่เคยฮอดร้อยจักเทื่อ
<laughs> ขนาดว่าเป็นอีหยังเกาะซุปเปอร์เอ่อเก็บบักบลูเบอร์รี่แล้วแม่นบ่ เป็นสาวกเป็นสาวกเป็นเจ้าแม่ ซุมื้อนี่อยากนอนอยู่บ้านแล้วว่าติ
บ่ไหวบ่ไหว
เก็บไว้ไปเฮ็ดพายอยู่บ้านเนาะ
ก็อันไปอัน บำรุงสายตาเด้มันบำรุงมากเลยนะตัวนี้น่ะ ไปใส่นม กินตอนเช้าแบบนี้นะ กินกับคอนเฟกแบบนี้แล้วก็ใส่
สดๆเลยเนาะ
น้ำตาลจักน้อยแบบนี้ ก่อนนอนก็ได้
เฮาก็ตักเอาแบบนี้ค่ะเนี่ย ข้างใน มันสิมีเป็นคือเหล็ก แล้วแบบว่าเฮาตักแล้วแล้วเฮาให้มันตกลงไป พอมันตกลงไปแบบนี้แล้วแม่นบ่คะ มันสิบ่หลุดออกมาเด้ พอมันสิกั้นไว้ทางในน่ะ อ่ามันสิกั้นไว้ เฮาก็ตักไปเรื่อยๆ หมากมันก็สิคาอยู่เนาะ ใบมันก็สิหลุดออก บลูเบอร์รี่มันก็สิหลุดเข้าไปใน ที่ตัก ใบมันก็สิหลุดออกแบบนี้ นี่ เมือบ้านเลยบัดนี้
นี่แหละค่ะขึ้นเขาลงเขา อันเวลาลงไปกัน คืออยู่มันอยู่เวลาขึ้นแล้วก็ต้องแบกด้วยนะคะ แบกโบแบกค่ะ ให้บอกมันใจเปล่านะคะพี่น้อง
เมื่อย คนเก็บบลูเบอร์รี่ตอนนี้กำลังสิได้ไปวัดหรือบ่ซั้นก็ไปไอ้โบสถ์ <laughs> ม่วนขนาดจังมื้อนี้เก็บได้ประมาณห้ากิโลก็มีแต่เชอรี่แหละส่วนมากตักเสียไปสู่ฝากอาจารย์จากยุคโกเทนเบิร์กเนาะต้องขอบคุณเชอรี่กับครอบครัวจ้ะที่ให้การสนับสนุนเรื่องที่พัก การพามาเก็บของป่าประสบการณ์สนุกๆจากช่วงซัมเมอร์เนาะ คนไทยคนต่างชาติค่ะ ชอบนิยมนะคะเป็น hobby หรือว่ากิจกรรมในวันว่าง ช่วงซัมเมอร์ค่ะเข้าป่าแล้วก็หา blueberry แล้วก็ของป่ากันนะคะ blueberry ก็ใช้ทานกับไอติมทำพาย แล้วก็ทำแยมค่ะ ขอบคุณน้องนะคะคือเชอรี่สำหรับการเป็นที่ปรึกษา และพาพวกเราเข้าป่าในวันนี้นะคะ แชร์ประสบการณ์กันค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้สอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายจ้า